หนูจะพาทุกคนมาประดิษฐ์ลูกหมูค่ะ
มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย
มีกระดาษ มีสี แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่ามินนี่ค่ะ เราจะมาประดิษฐ์ลูกหมูค่ะ นี่ คือหมูที่ทำไว้แล้ว อย่างแรกเราต้องมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และก็มีสี
สีเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตกแต่งให้น้องมีดอกไม้แบบนี้ค่ะ ตามใจที่คนอยากทำเลยค่ะ
อ๋อ แล้วกระดาษเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
อย่างแรกต้องชูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ พับให้มันไปถึงปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพับให้ดูนะ นี่จะได้แบบนี้ค่ะ
โอเค
แล้วก็กางออก แล้วก็ ตรงเนี้ย ไปตรงนี้
แสดงว่าเราต้องพับทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ทำไปทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสี่มุมเลย นี่ อ้าว เดี๋ยว อ๋อทำผิด มันต้องแบบ มันเป็นต้องแบบเป็นลูกคล้ายๆเป็นรูปบวกอะค่ะ
ได้หรือยังรูปบวกไหนโชว์ซิ
นี่ รูปบวก
ก็จะทำเป็นรูปบวกใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะคล้ายๆรูปบวก
โอเค แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ พับ ให้ไปถึงตรงกลางมุมสุดเลยค่ะ
โอเค
แล้วก็
เอาอีกมุมนึงไปถึงตรงกลางใช่ไหมคะ
ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ทำสองฝั่งใช่ไหม
ค่ะสองบนนี้ไม่ต้องทำนะคะ ข้างบนสุดอะค่ะ เราต้องพับลงมา ให้ไปถึงข้างล่างค่ะ จะทำยากนิดนึงเพราะมันแบบ โอเค นี่ได้แล้ว นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้มาค่ะ
โอเคแล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ เปิดข้างหน้ามันค่ะ
อ่ะ
นี่ใช่ไหม แล้วก็เอาข้างหน้ามันขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาพอประมาณค่ะ พอประมาณที่อยากทำเลย
ตัวนี้เอามาทำอะไรคะ เอาบีบขึ้นมาเอาน้องบีบขึ้นมาเพื่อจะทำอะไรคะ
อยากเอาขึ้นมาแบบนี้ก่อน ขึ้นมาแบบนี้ให้มันเป็นแบบ คล้ายๆสามเหลี่ยมค่ะ นี่ตรงหน้าน้องค่ะ แล้วก็บีบข้างล่างลงมาให้มันคล้ายๆจมูกน้องคก
อ๋อให้เหมือนจมูกน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็พับตรงนี้เป็นหูน้อง
ไหนพับตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ พับตรงมุมสุด
พี่ตอนนี้คือสีดำ
เลยนี่ มันก็จะได้แบบนี้มา
นี่คือสีดำ
อ๋อก็จะได้แบบนี้เหรอคะก็จะได้เป็นหูน้องอันนี้คือเป็นหมูหรือยังเอ่ย
นี่ คือสีดำ
เป็นแล้วค่ะ แต่เราต้องระบายสีน้องก่อน
โอเคระบายสีน้อง โอเค อันนี้คือระบายอะไรคะ
ระบายตาน้อง
น้องมินเนี่ยนช่วยพี่เหรอครับ
ช่วยพี่เหมือนมาก่อกวนเลยนะครับ
มันมาก่อกวนเลยนะครับพี่บอกครับ อ๋อนี่ได้ตาแล้ว นี่ได้ตาแล้วค่ะทุกคน
ได้ตาแล้ว แล้วก็ต่อไปพี่จะทำจมูกน้อง
ทำจมูกน้อง
จมูกน้องก็คือตรงนี้เลย
พี่ค่ะ
จะเหมือนจมูกมากเลย
พี่เอาสีไหนมา
พี่เอาสีไหนมาครับ
พี่เอาสี
นี่ ก็จะได้แบบนี้
ไหนได้แบบไหนคะ
นี่ เหลือแค่ปากน้องค่ะ
เดี๋ยวแค่ปากเนาะ
ปากน้องกับคิ้ว
คิ้วอ๋อใส่คิ้วด้วย น้องมินเนี่ยนน้องมินเนี่ยนทำอะไรหรอไม่ อันนี้คือลูกหมูที่น้องมินนี่ประดิษฐ์นะคะ น่ารักมากๆว้าว